สวัสดีครับเสกครับ วันนี้เรามา กางเต็นท์กันอยู่ราชบุรี อำเภอนี่อำเภออะไรวะตะนาวตะนาวศรีนะ
ฮะไม่รู้อ่ะ
ที่ภูล้อม ริมธารกับ
อยู่ล้อม
นี่ครับพี่แม็ก
ครับผม
มึงไปจ่ายตังค์นี่นะ สามคน
เอาไป
สามร้อยบาทนะครับ
คนละร้อยเหรอ
คนละร้อย ก็เดี๋ยวเราเพิ่งถึงพักรถกันก่อน ที่นี่ก็มีหมูกระทะให้สั่งด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเอาของลงแล้วก็ มาว่ากันใหม่ ครับและนี่คือ น้ำตกที่ไหลลงมา เราสามารถลงเล่นน้ำได้เลยนะ ก็เดี๋ยวต้องหาที่กางเต็นท์ริมเนี่ยแต่ว่า ลืมหยิบฟูกมา สรุปกลางตรงไหนเนี่ย เรียบๆนะ คงต้องกางตรงนี้ครับ เขาลืมหยิบฟูกมาแล้วหาที่เรียบๆนอนแล้วล่ะ ดีตรงนี้มีโต๊ะ ให้วางของ ที่นี่มีไฟฟ้าให้ต่อนะครับความยาวสายไฟน่าจะประมาณ เตรียมมาสักสิบเมตรขึ้นไปอ่ะมีถ่านมีเตาให้เช่า แล้วตอนนี้ก็ กางเต็นท์อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่ม ทำอาหารกันแล้วเดี๋ยว ขอเก็บลืมเอาฟูกมา งานเข้า เอาให้ติดนะ
เออ แล้วเนี่ย ใส่ก้อนหินทำไมเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
ไอเสื้อนี่ที่เขาขายในหลังมาวะตอนนี้ของแท้ของแท้แต่ผมผมขอดูตาหน่อยนะ ไอ้นี่โอ้โหก๊อปเก็บเองเออเฮ้ยของแท้ของแท้ของแท้ไม่แต่ว่าในอังกฤษไม่ขายไม่ได้นะตอนนี้
ครับระหว่าง รอเตาเดือดก็ เดินเล่นสักหน่อย บรรยากาศนะครับ โดดได้ปะวะตรงนั้น
อะไรตรงไหน
เอาแล้วต่อทำไงต่อ
ฮะ
ทำยังไง
อะไรทำอะไร
ทำยังไงเขากลับมาสักทีหนึ่ง
กลับกลับมานานแล้ว
เฮ้ยโอเค
เออ
แค่คิดถึง
เออแล้วแต่มึงอะ
โอ้ยน้ำแรงมากเลยครับ ก็อยากจะเชิญ อยากชวนทุกคนมา เที่ยวด้วยกันนะ เพราะอย่างน้อย ปัจจุบันแม่งคือแม่ง แม่งเครียดอะโลกปัจจุบันเนี้ยค่าน้ำมันก็แพงเฮียอะไรก็แพง อย่างน้อยมาแม่ง คลายเครียดได้สักชั่วโมงหนึ่งวันหนึ่งหรือนาทีหนึ่งมันก็ ก็คุ้มอะนะใช่ไหม ไม่ว่าจะอะไรต่างๆตอนนี้แม่งมันเครียดไปหมดอะ ไอ้หนู น้ำเดือดแล้วลูกไป ลำใบ ครับ ตอนนี้ก็หน้าเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วล่ะก็ได้เวลาปาร์ตี้แล้ว นี่กินคนเดียวหมดเลยครับ
ครับอ๋อกินกันสามคนนะผม
อ๋อ โอเคครับ
มีมีตำอะไรด้วยนะ
ตำป่าแตกแน่นอน
ที่แตกแน่นอน
ใช่ขี้แตกแน่นอน เพราะเร็วๆด้วยครับผมหิวแล้วครับ อันนี้คือเขาเรียกว่าเชฟเชฟมือฉมังนะ
มาช่วยกันทำก็จะดีกว่านะฮะ
น่าจะบอกไอ้เหี้ยนี่นะไม่น่าบอกกูนะ ไม่เอาอะไรแล้วเทอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย ครับตกเย็นบรรยากาศก็ ประมาณนี้ วันนี้เรามาวันธรรมดาก็เหมาลานครับไม่มีใครมากางเต็นท์แล้ว กระทะก็เรียบร้อยแล้วนะ คืนนี้ฝันดี
ดีราตรีสวัสดิ์
<laughs>
ตึงแล้วตึงตึงแล้ว
แล้วพรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากันใหม่ โอเคครับรู้เรื่อง คือตอนนี้เหมือนฝนจะตกแล้วล่ะ ก็ต้องมูฟเข้าเต็นท์กันแล้ว
สวัสดีตอนเช้าครับ นี่คือบรรยากาศหลังออกมาจากเต็นท์ เหมือนน้ำจะขึ้นนิดหน่อย อากาศเย็นมากตอนเช้า
ครับแล้วตอนนี้เรามาอยู่กันที่น้ำตกเก้าชั้นแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ ขอแค่นี้ก็ดีกว่าครับไหน ถ้าใครที่อยากจะมาเที่ยวราชบุรีก็หลังจากกางเต็นท์เสร็จก็มาน้ำตกเก้าชั้นได้นะค่าเข้าคนละยี่สิบนะ
ยี่สิบเลย
ก็ อย่าลืมกดติดตามช่องแล้วก็ฝากไปกดไลค์เพจลาออกกันเถอะด้วยนะครับ บ๊ายบาย
ดูดูวิวก่อนดิถ่ายวิวก่อน
โอ้ วันนี้จะเอากี่ชั้นนะ
นะ เก้าชั้นเนี่ย มาไม่ถึงเก้าชั้นเหมือนมาไม่ถึง
ไปกลับดีกว่าไม่ถึงถึงแล้ว